สวัสดีครับพบกับทางช่อง Hack 84นะครับวันนี้ก็จะเอาน้ำมัน 2T นะครับมารีวิวมาแนะนำ นะครับ ตัวนี้เป็นของบางจากนะครับ ขนาด ครึ่งลิตรนะครับ 0.5 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อ ในราคา55 บาทนะครับไปซื้อที่ปั๊มบางจากนะครับ ตัวนี้ ก็ สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ถ้าจะใช้ดันโล ก็ควรที่จะต้อง เพิ่มส่วนผสมเขาเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาตรฐานนะครับ API นี่ เป็นของอเมริกา ก็จะได้ TC นะครับ ส่วน จาโซ่จะเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็น FD นะครับ ของอเมริกาเนี่ยก็ถ้าเทียบก็จะเป็น ผ่านประมาณระดับ3นะครับเขาจะเป็น TA TB TC TD นะครับ ส่วนของญี่ปุ่นก็จะเป็น FA FB FC FD นะครับ ก็ถ้าอเมริกาก็ผ่านระดับ3นะครับส่วนญี่ปุ่น ก็จะเป็นระดับ 4นะครับ มาตรฐานส่วนนี้ ก็คือ ลดมลพิษนะครับยิ่งเยอะยิ่งระดับสูงเนี่ยก็จะเป็นการลดมลพิษนะครับก็คือ ควันขาวเนี่ย ลดน้อยลง นะครับการเผาไหม้ก็หมดจดนะครับ ส่วนมากก็ โดยทั่วไปก็จะมีระดับ3แต่ก็จะมีบางยี่ห้อนะครับแต่ว่าก็ ไม่กี่ยี่ห้อที่จะเป็นFB นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ผู้ใช้งานทั่วไปไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ตัวนี้ เขาก็จะมีความแตกต่างจากคนอื่นก็คือ เขาจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูสีน้ำมัน 2T เขากัน เขาก็ซีลมาอย่างดีนะครับ ตัวซีลเขาหนาดี กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นสีฟ้านะครับ ฟ้าใสๆนะ ฟ้าไอ้น้ำสมุทรนะครับ <coughs> ออกสีใสๆ กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ใครอยากลองก็หาซื้อได้ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ น่าจะในบรรดาของน้ำมันเครื่องของที่เป็นของแบรนด์ปั๊มน้ำมันเนี่ย ผมว่าตัวนี้ถูกสุดนะ น่าใช้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก 84 นะครับ เดี๋ยวมีตัวไหนใช้ดี เดี๋ยวก็จะเอามาแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม